สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าเมือง Charmouth นะครับ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งอยู่ในแคว้นโดเซตนะครับ แล้วก็เมืองนี้เนี่ยก็มีประชากรอยู่ไม่มากนะครับ ประมาณ พันนิดๆนะครับ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ เป็นเมืองตากอากาศ แล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นชื่อเกี่ยวกับซากฟอสซิลในตามแถวชายหาดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเดินสำรวจรอบๆดูว่าเมืองเมืองนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูนะครับ เวลานี้ก็ประมาณเกือบ2 โมงเช้านะครับ นี่ก็คือวิวทางด้านหน้า เป็นคล้ายๆเนินภูเขาซึ่งเขียวขจีมาก แล้วก็สวยงามมากครับ ถ้าเกิดว่ามองจากทางด้านมุมนี้ ก็สำหรับการมาที่เมือง Charmouth เนี่ยนะครับ ผมก็จะมาพักผ่อนกับครอบครัวทุกซัมเมอร์นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ มาประมาณ 4-5 ปีติดต่อกันแล้วนะครับ ก็เป็นเมืองที่สวยงาม แล้วก็ลูกๆของผมเนี่ยชอบมาเมืองที่นี่มาเมืองนี่ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยชอบไปดูซากฟอสซิล ไปดูเขาเรียกว่า fossil hunt นะครับ หรือว่าไปล่าฟอสซิล ซึ่งอยู่เต็มชายหาดแถวนี้มาเลยนะครับ ซึ่งชายหาดแถวนี้เนี่ยมันจะมีซากฟอสซิลยุคจูราสสิกเยอะมากครับ เป็นฟอสซิลคล้ายๆเป็นรูปก้นหอยนะครับ แล้วก็มีคนนักวิทยาศาสตร์นักค้นคว้ามาเจอซากฟอสซิลที่นี่เยอะแยะมากมายครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่นี่ด้วยครับ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เปิด เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าว่ามันเป็นยังไง ซึ่งในพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยเขาก็จะมีการจัดแสดงแบบฟอสซิลที่เขาเจอนะครับ บางอันนี่บางชิ้นนี่ใหญ่มากครับ แล้วก็ประทับใจครับ museum เนี่ยพิพิธภัณฑ์เป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ แล้วก็ไม่เก็บค่าเข้าชมด้วยครับที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือตึกพิพิธภัณฑ์นะครับ แสดงซากฟอสซิล ข้างบนนี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นร้านขายของชำร่วยเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านคาเฟ่ด้วยนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิด แล้วตรงเมืองที่เห็นไกลๆทางด้านขวามือเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะชื่อว่าเมืองอีกเมือง Lyme Regis นะครับ LYME แล้วก็ REGIS นะครับ ซึ่งก็เป็นเมือง ท่าชายหาดเล็กๆอีกเมืองหนึ่งน่ารักน่ารักผมเคยไปทุกครั้งที่มาเมือง Charmouth เนี่ยก็จะไปดูที่เมือง Lyme Regis ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมี สถานที่ให้เด็กๆเล่นนะครับ ก็คือมี entertainment ให้เด็กๆเล่นนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าทริปนี้จะได้ไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลงไปข้างล่างนะครับ ลองไปเดินเล่นเลียบชายหาดนะครับ นี่ครับ ชายหาดก็จะเป็นหินประมาณนี้ครับ หินแกมทรายครับ คล้ายๆกันกับชายหาดแถวบ้านผมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไปบน ยอดเขานะครับ ไม่แน่ใจว่าจะถึงยอดไหมว่ามันสูงเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปภูเขาแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวตามผมมานะฮะ ก็กำลังเดินขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ชันมากเท่าไหร่ แต่ไม่แน่ใจว่าข้างบนจะชันกว่านี้ไหม ตอนนี้ยังพอไหวครับ การขับรถมาเมือง Charmouth เนี่ยนะครับ จากเมืองที่ผมอยู่เนี่ย ก็จะใช้เวลาตาม GPS นะ จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเกือบ 3 ชั่วโมง อันนี้คือตาม GPS นะครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีอุบัติเหตุใหญ่ เกิดขึ้นในช่วง การเดินทางมาที่นี่ครับ ก็คือ เขาปิดถนน เพราะว่าต้องเคลียร์ถนน เพราะว่า อุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงก็คือมีคนเสียชีวิตด้วยนะครับ ใน อุบัติเหตุในครั้งนั้นก็คือ ทำให้ดีเลย์ไปประมาณ 3 ชั่วโมงได้ครับ การเดินทางใน ประเทศอังกฤษหรือว่าแถวยุโรปเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ อาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุ แล้วเวลามีอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็จะปิดถนน ซึ่งทำให้รถวิ่งได้ช้าลง หรือบางครั้งนี่ก็วิ่งไม่ได้เลยครับ อันนั้นก็คือเหตุผล ที่ทำให้ มาถึงช้านิดนึงเมื่อวาน ก็คือออกจากบ้านประมาณ ประมาณเที่ยงตรงครับ แล้วก็มาถึงที่เมือง Charmouth เนี่ย ประมาณ 6:30ครับ จาก 2 ชั่วโมงนิดๆเกือบ 3 ชั่วโมง ที่ควรจะใช้เวลาเนี่ย เบ็ดเสร็จก็ใช้เวลาไป 6 ชั่วโมงได้ครับ 6 ชั่วโมงครึ่งครับ และนี่ก็คือวิวของผมทางด้านบนนะฮะ อันนี้ก็คือ วิวลงไปทางด้านล่างครับ ดูกว้างใหญ่ไพศาลมาก ทางด้านล่างนี้ก็คือ เมือง Charmouth ทั้งหมดนะครับ เมือง Charmouth นี่ก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ ก็คือเวลาคนมาเที่ยวที่นี่เนี่ย เขาก็จะมาที่ชายหาดแห่งนี้ มาหาฟอสซิล fossil hunt แล้วก็เดินขึ้นมาชมวิวบนภูเขาตรงที่ผมอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าใครมีเวลาเนี่ยเขาก็จะแวะไปในเมืองด้วยนะครับ เดี๋ยว ตามผมมานะครับว่าในเมืองมันจะเป็นยังไง บรรยากาศเป็นยังไงครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางเข้าไปในตัวเมืองของเมือง Charmouth นะครับ ซึ่งก็จะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีได้ครับ ตรงนี้ก็มาถึงใน ตัวเมืองแล้วนะครับ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะครับ อันนี้ก็มี ร้านขายยาเล็กๆ มีร้านขายของทั่วไป ครับ แล้วก็มีร้านขายของชำร่วยตรงนี้ด้วยครับ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านขาย Fish and Chip นะครับ แล้วก็มี อย่างอื่นขายด้วย ในเมนูก็มีอาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็นอะไรประมาณนี้ครับ มันก็แบบสุดแล้วนะครับ ก็คือเมืองมัน ตรงใจกลางเมืองเนี่ยมันสุดแค่นี้ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปบนนี้นะครับ เดินขึ้นไปบนเนินทางด้านนี้นะครับ นี่ก็เป็นบริษัทคล้ายๆบริษัทขายทัวร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูราคาบ้านแถวนี้นะครับ ว่ามันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็หวังว่าเขาจะติด ประกาศราคาไว้นะฮะ ก็ ประกาศไว้ติดราคาไว้ไม่ทั้งหมดนะครับ ข้างบนเนี่ยก็ประมาณ 485,000 ปอนด์ครับ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้เนี่ย ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้ 675,000นะครับ แล้วก็ราคาก็จะประมาณนี้ครับ อยู่ที่ประมาณ 400,000 ปอนด์ขึ้นไปจนถึงราคาล้านปอนด์นะครับ บ้านแถวนี้ครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟใหม่แน่ๆเลยครับ เพราะผมมาคราวที่แล้วไม่ได้เจอร้านนี้ครับ เดี๋ยวจะลองเดินไปดูครับว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง Charmouth Bakery ตัดสินใจไม่ซื้อนะครับ <laughs> เพราะว่ามีคนต่อคิวเยอะประมาณ 6-7 คนได้ครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ซื้อกาแฟที่นั่น ร้านค้าอันนี้ก็เป็นร้านค้าขายของทั่วไปครับ คล้ายๆเป็น ห้างโลตัสหรือว่าห้าง 7-Eleven บ้านเราครับ นี่ก็คือทางเดินกลับของผมครับ เดินขึ้นเนิน ตอนนี้ก็ เดินประมาณไมล์กว่าแล้วนะครับ ในการออกมาเดินในตอนเช้าตอนนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโบสถ์เก่าครับของเมืองนี้ครับ โบสถ์นี้ชื่อว่าโบสถ์ St. Andrew's Parish Church Charmouth ครับ ก็การเดินตอนเช้าก็ต้องขอพอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยน่าจะออกไปที่สักที่นึงนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตกลงกันว่าจะไปที่ไหนครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวตกลงกันได้เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ เดี๋ยวตามมาดูนะฮะ ก็สรุปก็จะไปที่ Donkey Sanctuary นะครับ หรือว่าศูนย์รับเลี้ยงลาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเป็น ศูนย์อยู่ที่เมือง Sidmouth นะฮะ SIDMOUTH นะฮะ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ 33 นาทีได้นะครับ ต้องขับรถไปที่นั่นนะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูนะครับว่าศูนย์รับเลี้ยงลาที่เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ ก็มาถึงแล้วครับ Donkey Sanctuary หรือว่าศูนย์ พัก ลาอะไรประมาณนี้ครับแปลไทยน่าจะประมาณนี้ครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่พอสมควรครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆนะครับ ว่าเขามีอะไรแสดงให้ดูบ้างครับ นี่ก็คือทางเข้า The Maze นะฮะ หรือว่าเป็นเขาวงกต ปีที่แล้วผมก็เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะฮะ เข้าไปในเขาวงกต เข้าไปแล้วปรากฏว่าหลงทางนะฮะ ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับถึงจะกว่าจะออกมาได้ ตอนนี้ก็อยู่ในเขาวงกตมาได้ประมาณ 5 นาทีแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มเดินมั่วแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วนะครับเนี่ย หวังว่าจะหาทางออกได้นะครับ เพราะว่า เขาเนี่ยมัน สูงกว่าหัวผมอีกนะครับ ก็คือมองไม่เห็นนะครับว่าทางออกมันอยู่ตรงไหน ก็คือต้อง เดาไปเรื่อยๆฮะ เมื่อกี้ก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีอยู่ข้างในนะครับ หลงทางนิดนึงแต่ก็ออกมาได้ฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวพอเพียงเท่านี้ก่อนนะ ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นนะครับว่าการพักผ่อนของคนอังกฤษ โดยเฉพาะคนอังกฤษแถวทางภาคใต้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะกับเมือง Charmouth แล้วก็เมือง Sidmouth กับ Donkey Sanctuary นะฮะ และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ